ระทึกกลางกรุงสาวโดนขู่เต้อาชีวะลั่นจะลุยเอง ผวา หนุ่มพม่าตามถึงคอนโดขู่สาว แจ้งความ3 วันตำรวจยังนิ่ง เต้อาชีวะเตรียมลุยช่วย มีเรื่องที่ทำเอาขนลุกซู่ ด้วยความหวาดกลัวค่ะ เมื่อหญิงสาวที่ใช้ชื่อ น้องลิน เขาต้องเผชิญกับการตามรังควานแบบประชิดตัว จากวัยรุ่นชายชาวพม่า ที่สะกดรอย เธอมาจนถึงหน้าประตูคอนโด แถมยังจู่โจม พยายามขึ้นไปถึงห้องพักของเธออีกด้วย รายงานแจ้งว่าวัยรุ่นชายคนนี้เนี่ย เขารู้ข้อมูลลึกของน้องลิน ทั้งเบอร์มือถือบัญชีโซเชียล แล้วยังส่งข้อความและโทรมาคุกคาม ด้วยถ้อยคำน่าสะพรึงกลัว ว่าถ้าไม่ยอมให้เขาเข้าพักอาศัย ด้วยเนี่ยเขาจะตามไปทำร้าย ในห้อง ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเขายังรู้เลขห้อง คอนโดของน้องลินอีกด้วย เป็นข้อมูลที่ไม่ควรรู้ เลย ด้วยความไม่ปลอดภัยที่คุกคาม น้องลินเลยตัดสินใจเข้าแจ้งความที่สน.บางขุนเทียนทันที เพื่อหวังให้เจ้าหน้าที่รีบดำเนินการจับกามชายคนดังกล่าว แต่ค่ะที่น่าตกใจ คือน้องลินไปแจ้งความติดต่อกันถึง3 วัน ทางตำรวจก็ยังคงเงียบ ไม่มีการดำเนินการใดๆ โดยให้เหตุผลว่าเป็นเพียงแค่คำพูด และเหตุการณ์ยังไม่เกิดขึ้นจริง แหม เหตุผลนี้ ทำเอาคนฟังงงเป็นแถวค่ะ จากความล่าช้าของคดีและความหวาดผวาที่พุ่งสูงขึ้น น้องลินเลยหันไปขอความช่วยเหลือจากบุคคลที่สังคมคุ้นเคยกันในนาม เต้อาชีวะ ผู้ซึ่งมักจะออกมาช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน ขณะนี้ยังไม่แน่ชัดว่าเต้อาชีวะจะเข้ามาช่วยน้องลินอย่างไรต่อไป แต่ที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง คือน้องลินยังไม่ทราบแหล่งที่มา ว่าวัยรุ่นชายคนนี้ไปได้เบอร์มือถือ บัญชีโซเชียล และเลขห้องคอนโดของเธอมาจากที่ใด เพราะปกติน้องลินไม่เคยให้ข้อมูลเหล่านี้กับใครง่ายๆค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เต็มไปด้วยเงื่อน และอาจนำไปสู่ความเสี่ยงด้านความปลอดภัยที่หนักกว่าเดิม ถือเป็นเคสเตือนภัยที่น่ากังวลอย่างยิ่ง เรื่องการละเมิดความเป็นส่วนตัว ที่บานปลายไปถึงการคุกคามทางร่างกาย ในโลกจริงหวังว่าเจ้าหน้าที่จะรีบเร่งดำเนินการ และขอให้น้องลินปลอดภัยนะคะ ทุกคนก็โปรดเพิ่มความระมัดระวังในการดูแลข้อมูลส่วนตัวกันด้วยค่ะ